ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
It's terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมในช่อง แม่มอญ channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพา ท่านผู้ชมนะครับ ไป เดิน ป่านะครับ ไปหา ของ ป่านะครับ วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปหาของป่ากันนะครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ ทำการ เตรียมกล้องเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเจออะไรบางอย่างครับ เดี๋ยวก่อน โอ้ ดูเห็ดเชาะ เกาะตามต้นไม้ เต็มไปหมดเลยนะ โอ้โห เห็ดเกาะตามต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชม มันแข็งด้วยนะครับเห็ดแบบนี้ มันจะแข็งนะ มันปกติมันจะอยู่ตามต้นไม้ที่แห้งนะที่ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวผม พาไปดูฝั่งนี้ นี่คุณผู้ชม โอ้โหขนาดนี้นะ เห็ดที่เราเจอนะ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะ อันนี้ก็คือต้นกาแฟนะครับต้นกาแฟ อันนี้คือเมล็ดกาแฟที่ยังไม่สุกนะครับ มันยังเขียวอยู่นะ ถ้าสุกนี่มันจะเป็นสีแดงนะครับ ต้นกาแฟมันมีดอกด้วยนะครับ เจอ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปข้างบนนะ ท่านผู้ชมจะไปกันนะครับ ดูกันเลยครับ มีแต่กิ่งไม้ที่แห้งนะ สวยมากครับต้นไม้ร่มเย็นดี
Hey.
โอ้ยท่านผู้ชม ผมเจออะไรบางอย่างครับท่านผู้ชม ก็คือ เขาเรียกว่า ภาษาลิซอเขาจะเรียกว่าปาลิสนะครับอันเนี้ย ข้างในมันจะกินได้นะครับ เดี๋ยวผม ขอทำการแกะมันก่อนนะครับ แป๊บนึงครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะลูกมันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้แกะนี่ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะมี ลูกมันพอแกะออกมานี่มันจะ ข้างในนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมลองกัดดูนะ แกะก่อนนะ แข็งเหมือนกันครับ นี่ครับ ข้างในมันจะเป็นสีขาวๆนะสามารถกินได้นะ อร่อยนะ ข้างในมันสามารถกินได้นะ สีขาวๆนะ เดี๋ยว นะครับ ถ้าใครอยากกินก็สามารถไปหาได้ตามป่านะ เดี๋ยวผมจะบอกต้นมันครับว่าต้นมันเป็นลักษณะแบบไหนนะ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้คือต้นของมันนะ ต้นของมันก็จะมีลักษณะเป็น แบบนี้ครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่มีแต่ป่านะเป็นป่านะ มีได้ยินเสียงนกไหมท่านผู้ชม เสียงนกเต็มไปหมดแล้ว เห็นแล้ว อันนี้คือ ต้นกาแฟอ่อนนะครับ แต่ว่าที่มันเพิ่งงอกนะ ต้นขาวนะครับ นี่คือต้นกาแฟอ่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ เดินต่อ เดินต่อ ชึบ ชึบ ก็จะเป็นลักษณะนี้รอบๆของบ้าน มีเยอะมากนะ โอ้โห ท่านผู้ชม ผมเจอสมบัติ สมบัติ มีดโบราณนะท่านผู้ชม ผมเจอมีดโบราณครับ ทำยังไงดีครับ ลูกเมื่อกี้นี่มีเยอะมากนะท่านผู้ชม เป็นหนามนะครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะลองเก็บมันมากินดูอีกหนึ่งลูกนะ ต้นไม้ใหญ่นี่ใหญ่ ใหญ่เกินกำหนดครับ ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านหลังคอฟฟี่นะครับ สำหรับ เดี๋ยวกันนะ ขออนุญาตเปลี่ยนกล้อง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ อย่างน้อยวันนี้ผมถึงแม้จะคลิปมันจะไม่ยาวนะ แต่อย่างน้อยผมก็ทำให้รู้ว่าลูกที่มันมีหนามเต็มแบบเนี้ย ข้างในมันจะกินได้นะ มันจะมีหนึ่งชั้นนะครับข้างใน มันสามารถกินได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะต้องขอโทษด้วยนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมี คลิปมันก็จะไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่นะ แต่ผมก็ทำให้รู้ว่าลูกนี้สามารถกินได้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ